ราศีดวงดีมีโชคมีลาภวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ราศีมังกรถือว่าเป็นวันที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคก็ให้เสี่ยงได้ค่ะ เป็นเลขที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือครูบาอาจารย์ที่ให้ไว้นะคะ และให้ทำบุญใส่บาตรด้วยนะ ถ้าหากว่าถูกหวย ท่านที่เกิดราศีกุมให้ซื้อเกี่ยวกับเลขที่ตัวเองชอบนะคะ หรือเกี่ยวกับอายุของตัวเองก็ได้ค่ะ มีโชคมีลาภเยอะพอสมควรนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีน มีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าอย่าซื้อเยอะจนเกินไป เป็นเลขตัวเดิมตัวที่เคยซื้อแล้วมันพลาดนะคะ หรือให้ซื้อกับคนที่อยู่ไกลตัวนะคะ หรือซื้อทางไกลนั่นเอง ท่านที่เกิดราศีเมษ นับว่าเป็นช่วงชะตาที่ดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่คิดจะเสี่ยงโชคให้ซื้อเป็นชุดเลยก็ได้นะคะ จะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง หรือเป็นเลขที่บ้านก็ได้ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ์คุณจะมีโชคเกี่ยวกับทางไกล หรือเกี่ยวกับรถที่เก่าแล้ว หรือไม่ได้ใช้แล้ว ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน หากจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงได้นิดหน่อยนะคะ อย่าซื้อเยอะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎ ให้ซื้อติดบ้างค่ะ แต่อย่าเยอะ เป็นเลขรถเลขบ้าน ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ ให้เสี่ยงโชคได้เลยค่ะ เป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้ หรือเป็นเลขที่คุณชอบ ดูดวงชาวราศีกัน ซื้อได้นิดหน่อยเกี่ยวกับเลขที่ฝัน ดูดวงชาวราศีตุล ให้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับเลขรถเลขบ้าน ซื้อเยอะพอสมควรนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่ามีความโชคดี ดูดวงชาวราศีพฤศจิก ให้เสี่ยงโชคได้ค่ะ มีโอกาสที่จะถูก แต่ถ้าถูกแล้วควรจะเก็บไว้เงียบๆนะคะ อย่าบอกใคร และนำเงินไปทำบุญด้วยค่ะ ดูดวงชาวราศีธนู มีโอกาสที่จะโชคดี ถูกรางวัลใหญ่ ให้ซื้อเลขที่ใจคุณรักนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะมีโชคมีลาภพอประมาณนะคะ จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องความฝันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้าง ให้คุณบวกเพิ่มหรือลดลงบ้างก็จะดีค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ก็มีโชคมีลาภพอประมาณค่ะ แต่ก็อย่าซื้อเยอะจนเกินไป ท่านที่เกิดวันอังคาร เทพเทวดาให้พรนะคะ ตัวที่คุณซื้อก็มีโอกาสที่จะถูก อาจจะถูกหลายต่อเลยก็ได้ค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาดี ให้เจาะจงซื้อไปตัวเดียวเลยค่ะ อย่าไปซื้อหลายตัว ท่านที่เกิดวันพฤหัสก็ให้ซื้อตัวเลขเดิมๆ หรือกลุ่มคนที่คุ้นเคย ท่านที่เกิดวันศุกร์ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงดีมากเลยค่ะ ก็ให้เสี่ยงโชคได้ เอาตามใจคุณเลย ท่านที่เกิดวันเสาร์ ก็มีโชคลาภบ้างค่ะ ตัวเลขเดิมๆที่คุณเคยซื้อ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน นับว่ามีโชคมีลาภดีค่ะ ให้ซื้อเกี่ยวกับเลขคุณเช่นอายุหรือวันเกิด ทั้งหมดก็เป็นการดูดวงชะตาในวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะคะ ว่าท่านใดจะมีโชคมีลาภบ้างนะคะ ก็ให้ซื้อกันพอประมาณนะ อย่าไปซื้อเยอะจนเกินไปค่ะ หากใครมีโชคมีลาภแล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ